แขกผู้เกียรติทุกท่านและก็สมาชิกทุกคนนะคะในโรงเรียนสตรีวัดระฆังในวันนี้นะคะแล้วก็จะร่วม
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับเพราะว่า 18 นาฬิกานะครับตอนนี้ เราเข้าสู่งานสังสรรค์วันขึ้นปีใหม่ สายใยสตรีวัดระฆังนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการไพวันเหล่งสุดใจนะครับได้เป็น ผู้กล่าวเปิดนะครับกิจกรรมนะครับให้พรแล้วก็ให้ขวัญและกำลังใจ นะครับทั้งครูและบุคลากรทุกท่านในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการไพวันเหล่งสุดใจ
ตบมือดังๆเลยค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษานะคะคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราช ท่านผอ.สุวรรณ นะคะแล้วก็ เพื่อนบ้านจากฐานเรือนะคะ จากกกตร.นะคะแล้วก็คุณครู ทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เรามารื่นเริงปล่อย ความเป็นครูออกไปนะคะให้มีความเป็นตัวของตัวเองก็คือคุณครูเหนื่อยมาทั้งวันวัน ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เราประชุมกันแล้วประชุมกันอีกเพื่อให้ครู บอกว่าคุณครูต้องการอะไร เพราะนโยบายมีว่าคนสำราญงานสำเร็จเพราะวันนี้ ก็ให้สำราญเต็มที่เดี๋ยวพรุ่งนี้งานจะได้สำเร็จนะคะ ก็ ต้องขอบคุณ ไตร แล้วก็ พระบารมีของ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะได้คุ้มครองให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงเงินทองเยอะแยะมากมายจะได้มาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะขอให้งานนี้ดำเนินไปด้วยดีขอให้ทุกคนมีความสุขมีความสำราญอย่างที่หวังไว้นะเดี๋ยวสตรีวัดระฆังจะได้ประสบความสำเร็จค่ะ
วิทยาเลยค่ะ ท่านรองสุชาติค่ะนี่ค่ะทีมผู้บริหารค่ะอยู่ตรงนู้นค่ะ
เหมือนจริงๆเลยนะเสื้อผ้าเนี่ยฮะ
เฉลิม
คิวเหมือนเลยเนี่ย
ไข่ ลองเอ๋ยมองหน้าสิคะ ได้ของสูงนะคะเฉลยเลยคนแรกเลยนางจีนนะคะเป็นผอ.ใครคะ หัวหน้าออกนะคะตัวจริงของคุณโผล่หน้ามาเดี๋ยวนี้ อ๋อเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง เขาเป็นคนจีนค่ะอ๋ออัคระนี่ครูจีนเลยนะคะไม่มีใครยอมสวมหน้านี้เลยนะคะ อัคระครูจีนที่ไม่รู้เรื่องค่ะครูจีนหน้าที่ค่ะให้สวมหน้ากากดีค่ะสวยค่ะ นะคะต่อไปค่ะท่านรองเฉลิมพลเผยโฉมอย่างนี้เลยค่ะ คุณครูพานุพงศ์จากบทสังคมนะคะหักเงินเดือนได้ค่ะ นะคะท่านรองสุชาติค่ะ เปิดหน้าอย่างนี้เลยค่ะมือปืนมีนะคะท่านรองค่ะ นะคะจากน้องบทสังคมเหมือนกันนะคะ ท่านรองได้หรือยัง จากน้องแต้วภาษาต่างประเทศนะคะเก็บไปเลยนะคะต่อไปค่ะเรียนของสูง หัวหน้ากลุ่มสาระมาเลยค่ะ เรียงลำดับมาเลยนะคะมาเลยนะคะอาจารย์บุญศรีเดินค่ะอาจารย์บุญศรี
อาจารย์บุญศรีครับ คุณแม่ครับ อันนี้จะเป็น
อาจารย์บุญศรี
คุณยาย
คุณครูวิษณุอย่ามองหน้าสิคะ ใครคะเนี่ยคุณครูวรากร คุณครูปานีดุมากเลยเอาคุณครู
กัญญาภาครับ
ธัญพักษ์ด้วยค่ะ คุณครูประพีเต้ทองไปแล้วนี่เนี่ย นี่ชอบใส่กับดอกไม้แบบคนนี้เนี่ยคุณครูนภัสพี คุณครูสิทธิชัยหมายเหตุอ้วน นี่เธอทำให้ฉันเสียชื่อเสียงมากอ้วนมากเกินไป นะคะ อ้วนมากเกินไปค่ะขอผอมนิดหน่อยได้ไหม
อาจารย์ปอง
ไม่มีกำลังใจเลยนะคะอ้าวเผยโฉมเลยค่ะคนแรกนะคะ คุณครูสิทธิชัยคะทำมาหากินช่วยกันหน่อยสิคะอยู่ไหนคะ
อยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบนค่ะคนแรกคุณครูบุญศรีค่ะ เปิดหน้าสิคะ น้องใหม่จากภาษาต่างประเทศ
ฝั่งน้องเขา
คุณครูวิษณุค่ะ
ครูพิษณุ
ค่ะจากสังคมนะคะ คุณครูวรากรค่ะเธอสวยเท่าเขาเหรอเนี่ยถึงทำหน้าขนาดนั้น คุณครูวรากรคุณครูวงใสค่ะ นะคะคุณครูปานีค่ะ
ตอนนี้ครับ
คุณครูปานีนะคะเมื่อกี้ยังเกาหลีอยู่เลยค่ะมาเป็นคุณครูปานีแล้วนะคะ คุณครูกัญญาพักค่ะ
ครับ
น้องใหม่จากภาษาต่างประเทศเหมือนกันนะคะคุณครูประพินค่ะใครล้อเลียน
คุณครูประพินครับ
ครูจีนนะคะอย่าไปว่าเขานะเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ แล้วคุณครูประพินนะคะ
คุณครูนภัสพี
คุณครูนภัสพี บูมเองค่ะบูมเองจัดเลยนะคะจัดเลยชอบว่าหัวหน้าเลยนะคะโดยตรงเลยนะคะ วุฒิชัยใครคะ
ไม่สงสัยเลยเอารูปนี้ได้ไหม น้องต้นครับ
น้องต้นนะคะสงสัยมากรูปนี้จากไหนเนี่ย เหมือนมากเลยต้องผู้หญิง นะคะใครคะเนี่ย หนูเองนะคะคุณครูดวงกมลจากประชาสังเทศขอบคุณมากค่ะ
มา
อย่าเพิ่งไปไหนคะท่านผู้บริการจะมอบรางวัลสำหรับคนแสดงนะคะ
วันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้ารอไม่ห่า
ครับขอบคุณกันนะครับ
ง ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเลือนกลบรอยเศร้าหมอง จะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต้นปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย น้ำตาตกในเต้นปรีไปทุกห้องเฝ้ามองยังเสียดาย
ขอแจ้งนะครับ เป็น เขาเรียกว่า เราได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านองอาจนะครับท่านไพบูลย์นะครับ
ท่านองอาจพระไพบูลย์แจกทอง
ท่านนี้ แจกทองให้2 เส้นนะครับ ขอเสียงปรบมือครับ
นอกจากทองนะคะท่านองอาจยังแถม
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ละหมาดพิชิตชัยครับ I'm from Brunei Darussalam ครับ
มาจากประเทศจีนค่ะ
ใจสองเรา
สีห่าว
รักรอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป เราซึ้งกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปรีนาจันชูนะคะ
มั่นหรือไทย
มาจากประเทศไทยค่ะ
ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกซินเดชมานะคะมาจากประเทศไทยค่ะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวบนรัตน์โพคงนะคะ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวไกล
มาจากประเทศไทยเหมือนกันค่ะ
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
ขอบคุณค่ะ
เบอร์5นะคะ ฝากเบอร์5ไว้นะคะ5 บวก 1ค่ะ ที่แตกนี้เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมมันมีบวกค่ะเลยต้องไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว
Selamat sore,
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวไกลส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ
saya Seri Kali. Terima kasih.
มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
บรูไนดารุสลาม
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด
Selamat datang Malaysia.
ไม่
เปลี่ยนใจฉัน
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเรา คล้องคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่น่าเลี้ยวไกล
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทั้งห้องดวงใจ อย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
I'm from Singapore ครับ
안녕하세요 วราลักษณ์มาลีค่ะ Korea ประเทศเกาหลีค่ะ
ชิดใกล้
มีชื่อ อารุณจันทบุตรมาจากกรุงศรีอยุธยา
แค่ไหนเธอรู้ดี รู้ว่าเธอ
จุมเรียบ
มีใจ จงและจำคำนี้ไว้ ดวงใจฉันรักเธอ ดวงใจฉันรักเธอ ครั้งนั้นถ้าฉันได้รู้คงเพียงผู้สุขสันต์เพียงแต่ฉันกับตัวและหัวใจ แต่ฉันทำตัวเองให้ร้างและห่างไกลแล้วแค่ไหนยอชูเธอคงจะรู้ดีแต่จะจากกันไกลเพียงไรแต่ดวงใจที่เคยห่างรักไม่เคยจะจืดจาง ห่างจากหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมถ้อยคำคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอคงรู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
เสียงข้างหน้าผมนึกว่านช
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
ยังเป็นโสดอยู่นะครับท่านนี้ฮะ
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
นางสาวครับปราพินกุลวานิชครับ
ยังไม่ลืมเราแล้วจนเธออำลายังติดตาดวงหน้าเธอมีน้ำตาคลอ ไม่เคยกับใจผิดแค่ไหนเธอท้อเพียงแค่ขอยอมรับเอาไว้ในโทษทัน แต่จะจากกันไปเพียงไรแต่ดวงใจที่เคยห่างรักไม่เคยจะจืดจาง
ขออภัยให้เจ้าจะไปแซวไปแซว
ห่างจากหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมถ้อยคำคำนี้ไป
ได้ทุกสิ่ง เล่นไสยศาสตร์
ได้ข่าวว่าอาจารย์สุเขา
ถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอ
จะบริจาคให้น้องนะอะไรเงี้ย
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
เล่นไสยศาสตร์ค่ะเนี้ยค่ะ
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
ใช่ครับ
ชื่อนางวราพร
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
ดีครับ
วันนี้อาจารย์วราพรจอดรถ
หัวหน้ากลุ่ม
ครับ
ที่สองนะคะ
นะคะปั่นมาได้นะคะเปลืองน้ำมันรถค่ะ
แต่จะจากกันไกลเพียงไรแต่ดวงใจ
หัวหน้ากลุ่มวิทยาศาสตร์ได้
ตั้งแต่ที่ต้นไปอาจารย์วรากรไพฑูรย์ไม่ได้กล่าวมาโรงเรียนเลย
ไม่เคยห่างรักไม่เคยจะจาง ห่างจากหัวใจขอเพียงเธอจงอย่าลืมถ้อยคำคำนี้ไปถึงตัวห่างไกลอย่างไรแต่เธอโปรดรู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
อาจารย์บูบอกว่าป้องกันบดี
รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ รู้ไว้ดวงใจฉันรักเธอ
ครับอีกหนึ่งรายการ
รู้ไว้ดวงใจฉันรัก
ครูพิสิทธิ์
เธอ
มีญี่ปุ่น
สุวรรณธาดานะครับ
มาทักทาย นะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ศรีธนามารับแทนเพราะอาจารย์พิสิทธิ์จะไม่ค่อยสะดวกในการเดินอาจจะมาช้านิดนึง นะครับอาจารย์ศรีธนามารับแทนอาจารย์พิสิทธิ์สุวรรณธาดานะครับ ครับเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ
ชาติของประเทศบรูไน เป็นประเทศที่มีความร่ำรวยทางด้านน้ำมันแล้วก็
ขอร้องเพลงสั้นๆนะคะเมื่อกี้เห็นผอ.ขึ้นนะคะว่าบองสไลเนียงเนียงสไลบองอย่างทมสลันกระมมกรอก้าวรักสาวบ้านนา ค่ะบองสไลเนียงก็คือพี่รักน้องค่ะก็คือสลับกันได้ค่ะบองก็คือตัวพี่ส่วน เนียงก็คือตัวน้องอย่างการ translator ใช้คำว่าเนียงค่ะขอบคุณค่ะ
รับเธอเข้าประตูหัวใจ
จะมาอเมริกาสมเจต
เปิดเอาไว้ ถ้าใจของเธอมั่นคง
สบาย นะคะซองปีค่ะชุดประจำชาติของเมียนมานะคะแล้วก็ถุงจะเป็นลายกีรยาค่ะ
จะรับไว้
แล้วนะครับ รอบนี้ผ่านครับแนะนำตัวไปเลย
โอเค มุสตาค่ะ We come from Philippines ค่ะ ชุดของเรานะคะก็จะเป็นชุดประจำชาตินะคะแล้วก็ชุดจิบน้ำชาค่ะสวยงามค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเธอจากไป
Tôi tên là Namaras ค่ะ ชุดนี้นะคะก็เป็นชุดอ่าวใหญ่นะคะของเวียดนามแรงบันดาลใจในชุดนี้ก็คือก๋วยจั๊บเวียดนามค่ะ
ไม่อยาก
ค่ะชอบทานค่ะเลยเลือกชุดนี้ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจจึงต้องปิดไฟ
I'm President of USA. My name is Barack Obama.
โอ้ขอโทษมี3อันเลยนะคะมี3ด่านเลย
ชุดนี้ได้คอนเซปต์จากไปเที่ยวน้ำตลาดน้ำอโยธยามานะครับ เดี๋ยวเจอเขาจริงๆครับ ใส่ชุดนี้แล้วโบกรถครับ ขอฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ
ในนามของประเทศไทยค่ะก็ พวกเรา ตั้งใจว่าเราจะจัดชุดเต็มนะคะเราก็เลยไม่มีการแสดงอะไร
ล็อกล็อกล็อก ปิดประตูไม่อยากดู ดูหน้าใคร ไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจจึงต้องปิดไฟใส่กลอนประตู
พอดีเลยค่ะ รับเลยค่ะ2 บาท ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ
พบกับผมด้วยนะครับ
นักแสดง
สม
ผู้ประกวดที่เหลือนะคะ ท่านผู้อำนวยการแจกค่ะเดินไปรับค่าซักชุดกับผู้อำนวยการเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่มีค่ะให้ไปแล้วค่ะค่าซักชุดเลยค่ะ100 บาทเลยค่ะไปเลยนะคะ อ๋อคนที่ได้ผอ.ก็จะให้ซักชุดด้วยเหรอคะ เราจะได้ไปต่อ เปลี่ยนชุดแล้วทองออกมาช่วยไม่ได้นะนับ1 ถึง 3นะ ใครไม่อยู่ในงานเราไม่แจกค่ะ ต่อไปเป็นการฝึกสอนทุกคนเลยค่ะ27 คนนะคะ
ฝึกสอนทุกคนเลยครับ เชิญครับ น้องๆจัดแถวเรียงเลยครับ เพราะว่าน้องๆนี่ก็คือสีสันแห่งงานสำคัญ อีกชุดหนึ่ง <laughs>
คุณครูที่แต่งตัวแล้วไม่ร่วมประกวดนะคะผอ.
คุณครู ด้วยครับ
ก็จะแจกค่ะ
คุณครู ลงมาด้วยครับ
ใครที่แต่งตัวไม่ร่วมประกวดนะคะแต่มาร่วมสีสันนะคะมาเชิญต่อคิวเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะมาเชิญต่อคิวเลยนะคะ
คุณครู ครับคุณครูอาภรณ์ครับเชิญครับคุณครูกัญญาภาครับ
ที่แต่งตัวร่วมกิจกรรมนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมประกวดนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณ ครูธนิตา
พอฉันบอกทำไมเยอะจังเพราะว่าร่วมประมาณ 80% เลยนะคะอันนี้ประเภทอะไรคะเนี่ยพอบอกนี่อะไรคะประเภทอะไรคะ อ๋อเป็นจากเวียดนาม กลุ่มผลงานอาชีพอยู่ไหมคะยกมือหน่อย นะคะได้แก่คุณครูปังออนเทพช่วยค่ะนะคะคุณครูปังออน
ครับ ครูบังออนเทพช่วยครับขอเรียนเชิญครับ รับทอง นะครับ สามเส้นแล้ว
3 เส้นแล้วนะคะที่ออกนะคะ 3 เส้นแล้วนะคะ
ครับ
เรามี6 เส้น
ตอนนี้6เส้นนะครับ
ค่ะออกไปแล้ว3 เส้น
ต่อไปเป็นผ้านวม ต่อไปจะเป็นผ้านวมนะครับ เป็น
2 ชั้นนะคะ ต่อไปเป็นผ้านวมค่ะ
ผ้านวมครับ
ผ้านวมนะคะคุณครู สุทธิสารุจิวงศ์ค่ะคุณครูสุทธิสา
ครับ คุณครูสุทิสา
ไม่เคยพลาดนะคะ
รุจิวงศ์ครับ ผ้านวมครับ
อย่าวิ่งนะคะอย่าวิ่งนะคะ
อยากจะทำอะไรห้ามหมด หากว่ายังครั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนซักก็อย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอกแต่ถ้าหากว่าคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหม อยากจะเอาอะไรให้หมด อย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนบอกให้รู้ บอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังเดี๋ยวคอยดู บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะขอบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจ ผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าน่ารักจะรู้จัก
เต่งยังตึงตึงต่างน้องเอ๋ยขาวจัดขาวเหมือนดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังนอนตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมาเอาไว้ตอน30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านอายุหยุดอยู่ที่30นะครับ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า จีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมาผ่านเอาเมื่อตอน30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
นะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราจะขอมารื้อฟื้นความหลังของการละเล่นนะคะ ซึ่งจะมีบางท่านคืออาจจะได้เล่นมันมาไม่มากก็น้อยแล้วค่ะ
ดูสินะใครแต่งตัวแปลกๆคะ
อ๋อสมาชิกประเทศอาเซียนบวก6อะค่ะที่จะมาเล่นกันวันนี้กับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับการละเล่นแรกนะคะเป็นการละเล่นรีรีข้าวสารค่ะรีรีข้าวสารนะคะเป็นการหัดเด็กให้มีไหวพริบปฏิภาณ
นะคะซึ่งการเล่นลีลีข้าวสารเนี่ยจะเป็นการใช้กลยุทธ์นะคะให้คนที่รอดอ่ะก็คือต้องรู้จักการถูกคล้องตัวคือต้องออกมาให้ทันนะคะโดยหัวแถวเนี่ยต้องพยายามพาท้ายแถวโดยเฉพาะคนสุดท้ายนะคะให้รอดพ้นจากการถูกกักตัวให้ได้อะค่ะ
ค่ะการละเล่นต่อมานะคะเป็นการละเล่นเดินกะลาค่ะการเดินกะลานะคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องมีการแข่งขันกันใครที่เข้าเส้นชัยถึงเส้นชัยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะคะการละเล่นเดินกะลานะคะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของการเล่นกะลานะคะเดินกะลานะคะก็คือจะช่วยฝึกการทรงตัวค่ะเพราะว่าร่
กายเนี่ยต้องระวังไม่ให้ตกกะลาเชียวนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเปลี่ยนมันเป็นการละเล่นม้าก้านกล้วยนะคะม้าก้านกล้วยนะคะ จะเป็นการละเล่นที่สร้างความสนุกสนานทำให้เด็กนะคะเกิดจินตนาการและเด็กก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งม้าก้านกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งให้ทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
หน้ามันแดงแต่ไม่รู้ตัวใจเริ่มรัวมันเต้นแสบบ้า สมาธิเริ่มกระเจิงมันเธอใกล้เข้ามา ไม่น่าจะต้านทานไหว โดนนันดงถ้าโลกจะไปไหนงานโอ้แม่งานได้เท่าลาหรือยัง ข้างนอกหนาวมีคนให้กอดยังแต่คนทางเกี่ยวจังให้พี่ระวังหลังให้ดีกว่า เอชา มัวชา ก็ดูท่า จะไม่ทัน เขาเด็ด เลยเลิกกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมา ทำร้ายเธอ อยากให้คนดูแลสักหน่อยไหม บอกให้เธอนั้นโดนโดนโดนใจ
ตกลงกินข้าวยังจ๊ะ โดนใจ
ค่ะ